สวัสดีค่ะน้องฟิล์ม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสอบ GAT PAT เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำข้อสอบได้หรือเปล่าคะ
ก็ทำข้อสอบได้ครับสำหรับฟิล์มก็จะเลือกสอบไปสามอย่างครับก็คือสอบ GAT สอบ PAT หนึ่งแล้วก็ PAT สองครับ
อ๋อเหรอคะ
ซึ่ง เท่าที่ทราบมาเนี่ยปัญหาถามเพื่อนๆนะครับ GAT หนึ่งเนี่ยจะมีปัญหามากที่สุดเลยครับเพราะว่าข้อสอบเนี่ยจะออกเป็นแบบแนวใหม่ครับโดยเฉพาะข้อสอบภาษาไทยเนี่ยซึ่งพอผมออกข้อสอบมาเนี่ยก็จะเห็นเพื่อนๆแบบนั่งประชุมกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมข้อสอบมันยากจังออกแนวนี้มีหักคะแนนด้วยแต่ก็จะมีผมกับกลุ่มเพื่อนบางคนที่เรียน ไอ ซี นะครับที่แบบจะออกยิ้มมาออกมาแล้วก็นั่งยิ้มกันแป้เลยเพราะว่าที่ ไอ ซี เนี่ยได้มีการติววิชา GAT ให้พวกอันนี้ครับคนเด็กที่เรียนใน ไอ ซี เนี่ยครับได้รู้แนวข้อสอบของ GAT ก่อนนะครับ
อืมแสดงว่าน้องน้องทำได้น้องฟิล์มทำได้ใช่ไหมคะ
ก็ ทำได้ครับ
อ๋อ
ซึ่งก็ เมื่อเราได้ไปติว GAT แล้วเนี่ยก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนแรกก็คืออยู่แค่ห้าสิบถึงหกสิบแค่นั้นแต่พอมาติว GAT เนี่ยก็ทำให้ขึ้นสูงไปถึงเก้าสิบจนเกือบเต็มร้อยเลยครับ
แสดงว่าแนวข้อสอบที่พี่ๆเอามาติวให้เนี่ยก็คือ ก็คือใกล้เคียง
ครับใกล้เคียงมากใกล้ใกล้เคียงข้อสอบจริงครับเพราะว่า
ใกล้เคียงกับข้อสอบจริงเลยใช่ไหมคะ อ๋อ
โดยเฉพาะแบบวิชา PAT หนึ่ง PAT สองนะครับบางทีเนี่ยก็คือจะมีอยู่ในแนวข้อสอบที่ อาร์ ซี มาให้นะครับ
อืมแล้วเรื่องของข้อสอบ PAT ก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ครับข้อสอบ PAT
ยากไหมคะข้อสอบเอ่อที่
ก็ข้อข้อสอบ PAT จะยากครับเพราะว่าจะเน้นเนื้อหาที่ลงลึกลงลึกมากครับ
น้องฟิล์มสอบ PAT อะไรบ้างนะคะ
สอบ PAT หนึ่งกับ PAT สองครับ PAT หนึ่งก็คือ PAT คณิตศาสตร์ส่วน PAT สองก็คือ PAT ทางวิทยาศาสตร์ครับ
อ๋อสรุปแล้วก็คือการสอบครั้งครั้งครั้งแรกนี้ก็คือถือว่า
ครั้งนี้ก็คือว่าประสบผลสำเร็จครับคือน่าจะได้เป็นที่พอใจที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้ครับ
อ่าโอเคค่ะงั้นขอบคุณมากเลยนะคะ